5 ตัน 6 ตัน ห้ามพลาดเลยทีเดียว คันนี้เป็น Hyundai 55-7 ได้รูปแบบตู้เก๋ง ปูมตรง แท็กเหล็ก ใบมีดมีมาพร้อม มีลาย piping ใบพร้อมเลย คันนี้ออปชั่นครบมากนะครับ ซื้อไปคุ้มแน่นอน ลดให้ทันทีอีก 20,000 บาทครับ จาก 339,000 บาท ลูกค้าจ่ายเพียง 319,000 บาท จะส่งให้ฟรีทันทีทั่วประเทศไทยคันนี้ ราคานี้นะครับบอกได้เลยว่าได้ไซส์ 5.5 ตัน ได้ตู้เก๋ง ได้แท็กเหล็ก ได้ใบดัน คุ้มกว่านี้หายากแล้วครับ คุณลูกค้ารีบจองมาได้เลย คันนี้ก็ IHI 5 60 NS ตัวนี้สภาพสวยแน่นอน แท็กเหล็กยังใหม่ๆอยู่เลย ใบดันความกว้างอยู่ที่ 1 เมตร 95 เซนเฟรมสวยหนา control น้ำมันนะครับ ขับนิ่ม ดูแลง่ายใช้งานดี เบาะสภาพสวย ก็คันนี้ลดอีก 20,000 บาท 359,000 บาท ลูกค้าจ่าย 339,000 บาท ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทย ซื้อตอนนี้คุ้มแน่นอนครับผมอย่าลืมนะครับ โปรโมชั่นนี้ 7 วันเท่านั้น ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้ว กดไลค์กดแชร์ไปได้เลยครับ